ในเรื่องของการหาสาเหตุต้องทำต่อไปนะครับภารกิจในส่วนของการกู้ซากตรงนี้ก็กำลังจะปิดจ็อบได้แล้ว
อืม ค่ะ
อีกอันนึงที่ยังคงต้องทำต่อไปก็คือการเยียวยาบุคคลที่ยังเหลืออยู่ด้านหลังครอบครัวของผู้ประสบภัยแล้วก็ผู้ประสบภัยที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุตึกถล่มนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมก่อนหน้านี้ที่เรารายงานข่าวไปทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.ได้มอบเงินช่วยเหลือส่วนหนึ่งไปแล้ววันนี้มีอีกส่วนหนึ่งจากท่านนายกรัฐมนตรีครับได้มอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยกรณีเหตุแผ่นดินไหวสามสิบสองคนเป็นเงินจำนวนเก้าล้านหกแสนกว่าบาทนะครับเป็นเงินจากส่วนของสำนักนายกซึ่งท่านนายกก็ระบุครับว่าเงินเยียวยาที่ได้มอบให้เนี่ยไม่สามารถที่จะทดแทนกับสิ่งที่ประชาชนสูญเสียไปได้แต่ขอยืนยันว่ารัฐบาลจะช่วยเหลือและเยียวยาอย่างเต็มที่ลองฟังเสียงท่านนายกดูครับ
ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยอย่างสุดซึ้งนะคะ ก็เหตุการณ์แผ่นดินไหวเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่เราก็ไม่ทราบมาก่อนว่าว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ ที่เดือนมีนาที่ผ่านมาก็เป็นเหตุการณ์ที่ ตัวดิฉันเองนะคะ ก็ในฐานะที่ เป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ เห็นเหตุการณ์ดังกล่าวก็รู้สึกเห็นใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าก็อยากจะช่วยสนับสนุนให้เต็มที่ได้มากที่สุดเท่าที่รัฐบาลจะทำได้นะคะ แล้วก็ ทราบดีว่า ผู้เสียชีวิตทุกๆท่านเนี่ยก็ บางทีเป็นสามีเป็นพ่อเป็นลูกเป็นคนที่เรารักนะคะ ก็แน่นอนว่า ไม่ว่าจำนวนเงินเท่าไหร่ก็คงไม่สามารถแทนคนที่เรารักได้นะคะ แต่ดิฉันก็ขอส่งความปรารถนาดีส่งความห่วงใยนะคะ ไปให้ในรูปแบบของเอ่อเงินเยียวยาแล้วก็ความความจริงใจนะคะ ให้กับทุกท่าน
นี่นะครับคำพูดบางช่วงบางตอนที่ท่านนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตรกล่าวระหว่างที่ได้มอบเงินช่วยเหลือให้กับผู้ประสบภัยกรณีเหตุแผ่นดินไหวเป็นเงินมาจากกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งมอบวันนี้ที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลให้แก่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตสามสิบสองคนจำนวนเก้าล้านหกแสนบาทอันนี้เป็นล็อตแรกนะครับที่เอกสารครบถ้วนแล้วเดี๋ยวในล็อตต่อๆไปก็จะมีอีกก็จะเยียวยาจนกว่าจะครบทุกคน นอกจากเงินที่มอบให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วเนี่ยวันนี้กองทุนยังได้ให้การช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสรายละ สามหมื่น บาทและผู้บาดเจ็บเล็กน้อยรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทด้วยสำหรับผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บรายอื่นๆคณะกรรมการก็จะพิจารณาให้ความช่วยเหลือตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดต่อไป และหลังจากเสร็จสิ้นการมอบเงินช่วยเหลือนะครับท่านนายกก็เดินเข้าไปพูดคุยไปให้กำลังใจครอบครัวของผู้ประสบภัยบอกว่าขอให้กำลังใจนะคะ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับจนถึง เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลได้ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในหลากหลายกรณีผ่านกองทุนนี้ครับกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีรวมเป็นวงเงินทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ล้านเจ็ดแสนสามหมื่นแปดพันสามร้อยแปดสิบหก บาทครับ